ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียง ถือเป็นเหรียญยอดนิยมของจังหวัดสระบุรี มีประสบการณ์มากมาย เป็นที่เสาะแสวงหาอย่างมาก ของแท้สร้างไว้ไม่มาก ทำให้มีของปลอมระบาดหนัก เหรียญแท้เป็นทองเหลืองชุบนิกเกิล ซึ่งทำให้ความคมชัดแต่ละเหรียญแตกต่างกันออกไป บางเหรียญชุบบางไป ผิวจะคมชัดมาก บางเหรียญชุบหนา ความคมชัดของผิวจะลดลง แต่องค์ประกอบโดยรวมจะใกล้เคียงกัน ที่สำคัญตัวตัดข้าง ถือว่าเป็นจุดชี้ตายได้อย่างดี หลวงพ่อตาบ อัตตกาโม แห่งวัดมะขามเรียง อำเภอบ้านหม้อ จังหวัดสระบุรี จัดสร้างวัตถุมงคล อาทิ ตะกรุดโทน ตะกรุดสามพี่น้อง ตะกรุดหนังหน้าผากเสือ พระชัยวัฒน์ พระกิ่งเวชคาม รูปเหมือนกิ่ง มีดหมอ พระผงต่างๆ ผ้ายัน แหวนถักเชือก และจีวร เป็นต้น แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2515 ลักษณะเป็นเหรียญเสมารูปเหมือนเต็มองค์ มีหูในตัว จัดสร้างจำนวน 6,000 เหรียญ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า ด้านหน้าขอบเหรียญทำเป็นลายกนก ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ใต้รูปเขียนคำว่าหลวงพ่อตาบ ด้านหลังเหรียญไม่มีขอบเหรียญ ตรงกลางเป็นยัน ใต้ยันเขียนว่า วัดมะขามเรียง เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ทรงคุณค่าของจังหวัดสระบุรี พระครูเวชคามคณารักษ์ หรือหลวงพ่อตาบ อัตตกาโม แห่งวัดมะขามเรียง อำเภอบ้านหม้อ จังหวัดสระบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่มีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตจังหวัดสระบุรี มีนามเดิมว่า ตาบ คชรินทร์ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2454 ที่บ้านกระโดน ตำบลไผ่ขวาง อำเภอบ้านหม้อ จังหวัดสระบุรี เป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว ครั้นเมื่อเติบโตได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดสัก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลับมาช่วยบิดามารดาทำงาน ระหว่างนี้คุณตามีความเชี่ยวชาญด้านอักขระ เลขยันต์ เวทมนต์พุทธคม ได้สอนฝึกจนมีความสามารถด้านนี้แต่เยาว์วัย ครั้นอายุครบ 21 ปี เข้าพิธีอุปสมบทพัทธสีมาวัดมะขามเรียง เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2476 มีพระครูศรีคณาภิบาล หรือหลวงพ่อโฉมวัดดอนพุธ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการแซ วัดบ้านล่อม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการปัง เจ้าอาวาสวัดมะขามเรียง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า อัตตกาโม หลวงพ่อตาบ มรณภาพเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2532 สิริอายุ 78 ปี แต่ปรากฏว่าสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย บรรดาลูกศิษย์ลูกหาจึงนำร่างของท่านใส่โลงแก้วไว้ ตั้งไว้ให้บรรดาพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้มาจนถึงปัจจุบัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่